จากคลิป อี พี หนึ่งที่แล้ว ตัวอย่างเล็กน้อยจากคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง เข้าไปดูคลิปได้ในช่องเลยครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้คือคลิปสปอยซีรี่ เรื่อง ซิทาเดล อี พี สอง เปิดมาที่ แปด ปีก่อน นางเอกคลานขึ้นมาจากแม่น้ำ นางเอกได้โดนยิงที่ขาบาดเจ็บ เธอพยายามห้ามเลือดจากแผลถูกยิงที่ขา และก็พยายามเดินออกมาหาคนช่วย จนไปเจอรถคันหนึ่ง นางเอกได้ขอความช่วยเหลือจากรถคันนั้น และชายคนนั้นที่ขับรถก็ออกมาช่วยเธอแล้ว นางเอกก็สลบไป เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาจากการช่วยทำแผลของชายคนนั้น นางเอกได้พบว่าตัวเองได้ โดยจับใส่กุญแจมือกับหัวเตียงไว้ เมื่อนางเอกคุยกับชายคนนั้นไม่ได้ นางเอกจึงทำการต่อสู้กับชายคนนั้น ขณะสู้กันไปสักพักเหมือนนางเอกจะสู้ไม่ได้ เพราะเธอบาดเจ็บอยู่ เธอก็ได้หยิบเขาควายและเอามาแทงชายคนนั้น เธอสู้กับชายคนนั้นจนชายคนนั้นตายลง ขณะนั้นเวลาต่อมาโปรแกรมลบความทรงจำของนางเอก ที่อยู่ในหัวเธอก็เริ่มทำงาน ก่อนที่โปรแกรมจะลบความทรงจำเธอ นางเอกก็ได้หาปากกามาเขียนอะไรบางอย่างที่แขนตัวเองไว้ก่อนโปรแกรมจะทำการลบความทรงจำ จนนางเอกสลบไป เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมา เธอก็จำอะไรไม่ได้เลย แล้วเธอก็เห็นข้อความที่เขียนตรงแขนของเธอเอง มันเขียนว่า ให้ไปที่วาเลนเชีย แล้วนางเอกก็หาของในบ้านนั้น และเมื่อเธอเจอของกับพาสปอร์ตของเธอ เธอก็ได้ออกจากบ้านนั้นไป ตัดมาที่ แปด ปีต่อมา ปัจจุบัน ที่ฐานลับของพี่โล้น พระเอกก็กำลังคุยกับเมียว่าจะไปช่วยพี่โล้นเอากล่องลับกลับมาให้ได้ ส่วนพี่โล้นก็บอกกับเมียเก่าของพี่โล้น ให้ช่วยดูแลเมียกับลูกสาวของพระเอกให้ดีด้วย เมื่อพระเอกบอกลาครอบครัวของเขาเรียบร้อยพระเอกกับพี่โล้น ก็ได้ขับรถไปขึ้นเครื่องบินเพื่อไปเอากล่องลับที่นิวยอร์ก เมื่อพวกพระเอกกับพี่โล้นถึงที่ พวกพระเอกกับพี่โล้นก็วางแผนเพื่อจะเข้าไปในตึกของพวกแมนติคอร์ และต้องเอากล่องลับมาให้ได้ก่อนที่พวกแมนติคอร์มันจะทำการปลดล็อกกล่องลับได้ พระเอกจึงแต่งตัวและเดินเข้ามาในตึกนั้นอย่างเรียบง่ายและทำตามที่พี่โล้นบอกทางอุปกรณ์สื่อสาร เมื่อพระเอกถึงกล่องลับพระเอกก็ได้ต่อสู้กับพวกแมนติคอร์ แล้วชิงกล่องลับออกมาได้ แต่ แฝดน้องลูกน้องท่านทูตได้เห็นพอดีว่าพระเอก ยังไม่ตายและชิงกล่องลับไปตัดมาที่ เมื่อพวกพระเอกกับพี่โล้นขับรถหนีออกมาได้ แฝดน้องลูกน้องท่านทูต ได้ขับรถตามมาเพื่อจะเอากล่องคืนและจับตัวพระเอกมาเป็นๆต่อมา ที่พี่โล้นบอกให้พระเอกสแกนตัวเองเพื่อเปิดกล่องลับ แล้วก็บอกว่ากล่องนี้สามารถค้นหาสายลับของซิทาเดลทั้งหมดได้ว่าอยู่ที่ไหน หรือมีชีวิตอยู่หรือไม่ แล้วกล่องลับนี้ก็มีเข็มฉีดยาคืนความทรงจำอีกด้วย พี่โล้นก็บอกให้พระเอกหยิบเข็มที่มีชื่อเมสันเข็นออกมาฉีดตรงคอของพระเอกได้เลย ขณะที่พระเอกกำลังจะฉีดเข็มคืนความทรงจำ ลูกน้องท่านทูตก็ตามมาทัน และทำการยิงทะลุไปโดนพี่โล้นขณะที่ขับรถอยู่ ทำให้รถเสียหลักหมุนจนรถเสียหายหนัก พระเอกก็รีบออกมาจากรถนั้นเพราะคิดว่าพี่โล้นโดนยิงตายไปแล้ว พระเอกได้วิ่งข้ามถนนหลบกระสุนไปขโมยรถคันใหม่ขับหนีไปได้ ต่อมา พระเอกได้ขับรถหนีมาจนปลอดภัยเขาก็จอดรถ และเปิดกล่องลับเพื่อจะใช้เข็มฉีดยาตัวเอง แต่เข็มนั้นกลับแตกเสียหายไปแล้ว จึงทำให้พระเอกไม่สามารถคืนความทรงจำได้ ขณะที่พระเอกกำลังหมดหนทาง กล่องลับก็ได้ดังขึ้นมาว่า ได้เจอตัวสายลับสาวที่มีชีวิตอยู่ที่ วาเลนเซีย พระเอกเลยโทรบอกเมียแล้วตัดสินใจบินไปหาสายลับสาวคนนั้นที่วาเลนเซียตัดมาที่ พระเอกได้บินมาถึงวาเลนเซีย และก็ไปหาสายลับสาวคนนั้นตามตำแหน่ง จี พี เอส ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พระเอกก็เดินเข้าไปหาสายลับในร้านอาหาร แล้วพระเอกก็พบกับสายลับสาวคนนั้นก็คือ นางเอก เมื่อพระเอกถามว่ารู้จักเขาไหม นางเอกก็บอกว่าไม่รู้จักเลยสักนิด เมื่อนางเอกกับพระเอกชวนกันไปคุยหลังร้านอาหาร พระเอกก็บอกว่าเธอเป็นสายลับเหมือนเขา เมื่อนางเอกไม่เชื่อ พระเอกเลยทดสอบโดยการหยิบมีดมาปาใส่นางเอก เพื่อจะให้นางเอกรับ เหมือนในที่พระเอกเคยโดนปามีดใส่ใน อี พี หนึ่ง แต่นางเอกก็หลบแล้วก็ด่าพระเอกว่าจะฆ่าฉันหรอ เมื่อนางเอกไม่ยอมเชื่อพระเอก พระเอกเลยเอากล่องลับให้นางเอกสแกนตัวเอง แล้วข้อมูลของนางเอกก็ขึ้นในกล่องลับนั้น แล้วพระเอกก็บอกให้นางเอกเอาเข็มฉีดตรงคอเพื่อคืนความทรงจำกลับมา ขณะที่นางเอกกำลังถือเข็มฉีดยาและลังเลอยู่นั้น พวกแฝดน้องลูกน้องท่านทูต ก็มาถึงร้านและจะจับตัวพระเอก แต่นางเอกก็พยายามช่วยต่อสู้ เมื่อแฝดน้องเห็นนางเอก ก็พยายามจะฆ่านางเอก และพระเอกก็พยายามจะช่วยนางเอกแต่พระเอกก็โดนยิง ขณะที่แฝดน้องกำลังซ้อมนางเอกอยู่นั้น พระเอกก็พยายามช่วยเรียกความสนใจมาที่พระเอก เพื่อให้นางเอกฉีดยาคืนความทรงจำ และเมื่อนางเอกฉีดยาคืนความทรงจำแล้ว นางเอกก็กลับมาสู้กับแฝดน้องได้สบาย และสู้จนแฝดน้องสลบไป แล้วนางเอกก็บอกกับพระเอกว่าฉันจำได้หมดแล้วทุกเรื่องที่ผ่านมา แล้วก็ชวนพระเอกหนีไปที่เซฟเฮาส์ของซิทาเดล ตัดมาที่ เมื่อแฝดน้องลูกน้องท่านทูตตื่นขึ้นมา ก็รีบโทรรายงานท่านทูต ว่าเจอพระเอกกับกล่องลับแล้ว แต่ไม่สามารถเอามาได้ เพราะนางเอกยังไม่ตายและช่วยพระเอกไว้ ท่านทูตเลยบอกว่า ยังไงก็ต้องเอากล่องลับและตัวพระเอกมาให้ได้โดยเร็ว ตัดมาที่บ้านท่านทูต ซึ่งท่านทูตกำลังนั่งคุยกับใครบางคนอยู่อีกด้านของโต๊ะ แล้วก็ได้รู้ว่า พี่โล้นยังไม่ตาย และท่านทูตได้ช่วยทำแผลไว้ไม่ให้พี่โล้นตาย เพื่อต้องการข้อมูลลับบางอย่าง จากพี่โล้นสมาชิกสายลับซิทาเดล จบ อี พี สอง ติดตามตอนต่อไป อี พี สาม